สวัสดีครับผมช่างโจ โมบายนะครับวันนี้ผมก็จะมาลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับตัวนี้เป็น Y20 นะครับเป็นของ vivo นะครับ ต้องแกะฝาหลังนะครับแกะเสร็จถอดน็อตให้หมดนะครับแล้วก็เราก็มาระวังแพสแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะครับ ก็คือเราก็จะแกะ นั่นแบบนี้นะครับ พอเราแกะวนได้นะครับเราก็จะมา ค่อยๆง้างนะครับเพราะว่ามันจะมีแพอยู่ข้างล่างอยู่นะครับก็คือตรงนี้ นะครับนี่ อันนี้คือเป็น แพสแกนลายนิ้วมือนะครับ โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการแกะแบตแล้วก็ถอดจอออกนะครับเพื่อทำการลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดขั้นตอนการนี้ไป แกะแบตนะครับแล้วก็แกะจอนะครับเพราะต้องถอดแบตก่อน แบตก็จะอยู่ข้างใต้นี้นะครับเราก็จะง้างข้างใต้นี้ออกด้วย นะครับ ก็จะมีน็อตล็อกอยู่ตัวนึงนะครับเดี๋ยวผมหาน็อตออกก่อน จะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับโอเค ก็ได้หลุดออกมาแล้วนะครับ นี่น็อตตัวเล็ก จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัว นะครับ แบตนะครับเราก็ทำการดึงออกได้เลย นี่นะครับ แบตตัวนี้เป็นแผ่จอนะครับเราก็จะทำการเอา แพเอาจอตัวนี้ออกเพื่อไปทำการลอกกระจกจอนะครับโอเคครับ โอเคครับหลังจากที่ได้แกะจอมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็เตรียมจอ เตรียมตัว เตรียมลอกกระจกจอนะครับ ก็ผมได้ลองเทสจอดูนะครับตัวนี้เป็น V20 นะครับ Y20 นะครับตัวนี้ โอเค จอก็แกะออกมาตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ ระวังนิดนึงนะครับจอแตกละเอียด ก็เดี๋ยว ผมจะทำการแพ็คจอแล้วก็ทำการลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามขั้นตอนการลอกกระจกจอเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลอกกระจกจอแล้วนะครับ Y20 นะครับ โอเคนะครับก็หลังจากที่แพ็ค จอแล้วก็ได้ทำการลอกกระจกจอนะครับ ตรวจเช็คอุณหภูมิว่าพร้อมที่จะลอกได้ยังนะครับก็ เดี๋ยวผมจะเข้าเลยนะครับ ใส่ตรงนี้จับ
อันนี้เราสามารถ speed ได้นะ เรากดตรงนี้ก็จะ speed
โอเคครับเดี๋ยวเข้าอีกมุมหนึ่งนะครับ ตรงนี้แตกเยอะนะครับต้องค่อยๆนะครับ
หลายอย่าง
โอเค เดี๋ยวรูดอีกทีนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า จอได้หลุดออกมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็จอก็ได้หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะเก็บทำความสะอาดนะครับ เก็บกาวเก็บอะไรนะครับก็ โอเคเดี๋ยวผมจะ ขอตัดขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับก็โอเคครับ โอ้ย หักขาอีกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะทำเช็ดทำความสะอาดก็ เตรียมวางกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โอเคครับหลังจากเราได้ทำการทำความสะอาดหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะครับในกระจกใหม่นะครับ ของ vivo y20 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการวางกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ครับ โอเค ก็ เช็ดทำความสะอาดสักเล็กน้อยนะครับ โอเคมั่นใจว่าไม่มีฝุ่นแล้วก็ ลงกระจกจอชุดใหม่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ บล็อกผมจะใช้บล็อก คู่ตัวมานะครับ กด ตรงกลางนิดนึงนะครับ โอเค ก็จะได้จอออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับผมจะ ทำการ ไปนำเข้าเครื่องอัดนะครับก็จะได้จอเป็นลักษณะนี้นะครับ โอเคครับ ผมนำเข้าเครื่องอัดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับว่าจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวรอดูเลยครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานนะครับ เนี่ยครับกระจกที่เข้าไปอัดนะครับ อันนี้คือทำการไล่ฟองนะครับ ไล่ฟองอากาศนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ จะใช้เวลาประมาณไม่ถึงนาทีนะครับ เครื่องจะทำการกดลงไปนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไหน vivo Y20 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของvivo นะครับ โอเค ดูนะครับ โอเค หมดนะครับ ครับก็จะได้จอมาเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ นำเข้าถังบับเบิ้ลได้เลย นะครับ เดี๋ยวมา ติดตามรับชมนะครับตอนเอาออกนะครับ โอเคครับ น่าจะ หมดแล้วนะครับ ฟองอากาศที่เหลืออยู่นะครับผมจะทำการ กดยกเลิกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเราดูพร้อมกันนะครับ ตัวนี้อัดหลังจากอัดจอเสร็จนะไล่ฟองเสร็จนะครับ ก็จะทำการ ประกอบอัดกาวก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โอเค อันนี้ผมถ่ายขั้นตอน ทำให้เพื่อนได้รับชมนะครับ รับรองได้จอแท้จอเดิมแน่นอนนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามงานซ่อมเปลี่ยนจอลอกจอได้เลยที่ นะครับ ที่ข้างล่างใต้คลิปหรือจะเป็นเพจร้านช่างโจโมบายนะครับ เป็น Facebook ช่างโจนครสวรรค์นะครับ ก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ก็ ผมจะทำการอัดกาวนะครับ แล้วก็ ประกอบ อุปกรณ์ที่ถอดออกนะครับ ใส่กลับเข้าไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาที่จะสอบถามนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือจะ ส่งเครื่องซ่อมก็ได้นะครับ ลอกเปลี่ยนกระจกจอนะครับ รับรองได้จอแท้จอเดิมแน่นอนนะครับ สำหรับผมวันนี้ผมช่างโจโมบายก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเปลี่ยนกระจกหน้าจอ vivo y20 ให้เพื่อนได้รับชมนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ